นะคะ
โอ้โห
อยู่หน้าโชว์รูมนะคะ
โอ้โหเออขอยิบหนึ่งไง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแคทก็จะมาสอนขับรถนะคะ รถบรรทุกของเรานะคะ วันนี้ก็จะมาสอนขับรถบรรทุกในรุ่น frr210 แรงม้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์กันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นเกียร์ 6 เกียร์ speed เดินหน้าแล้วนะคะ แล้วก็มี 1 เกียร์ถอยหลังนะคะ ระบบเกียร์นะคะ อันนี้ก็ ซูมตรงนี้นะคะเนี่ยนะคะก็จะมีเกียร์1นะคะ เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเข้าเกียร์ของรถบรรทุก6ล้อกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เกียร์1นะคะ อันนี้ เกียร์ว่างนะคะ หรือเกียร์ N นะคะ จะอยู่ตรง เกียร์3หรือว่าเกียร์4นะคะ เกียร์1นะคะ เราก็ผลักไปซ้ายนะคะ แล้วก็ขึ้นข้างบนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเกียร์1นะคะ เดี๋ยวเราจะออกตัวให้ดูนะคะ นี่ก็คือเกียร์1เนาะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเกียร์2นะคะ พอได้รอบเครื่องแล้วนะคะ เกียร์2นะคะ ก็จะแค่กดลงมานี่นะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้เกียร์2เนาะผลักลงมาข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเกียร์3กันนะคะ เกียร์3ก็ ระบบเกียร์ของ6ล้อนะคะ ก็จะเหมือนกับ รถปิกอัพเลยเนาะ ต่อไปเกียร์3มองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวให้ได้รอบก่อน เกียร์2อุ้ยเกียร์2เรายังแบบดีอยู่เลยอ่ะ ต่อไปเกียร์3เนาะ เดี๋ยวให้แรงๆก่อน เกียร์3ก็ผลักขึ้นไปแล้วก็ขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์3นี่ เกียร์3อันนี้คือขับในโชว์รูมนะคะอุ้ยเจ๊ฉันลืมคาดเข็มขัดเจ๊เดี๋ยวมา เดี๋ยวดราม่า อันนี้ก็คือแบบขับอยู่ในโชว์รูมนะคะ ไม่ดราม่ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เกียร์4ก็ เกียร์4นะคะ ก็จะ ดึงลงมาอย่างนี้นะคะ อันนี้จะอยู่ในช่วงของเกียร์ว่างเดี๋ยว อันนี้คือเกียร์ว่างนะคะ เกียร์3จะขึ้นไป เกียร์4จะดึงลงมา แล้วก็เกียร์5ก็ผลักมาทางขวา แล้วก็ขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็เกียร์6ก็ดึงลงมาข้างล่าง โอเคเนาะ โอเคค่ะสำหรับการขับรถของ6ล้อนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ขับเหมือนระบบเหมือนของรถปิกอัพเลยไม่ยากเลยนะคะสำหรับใครที่ขับเกียร์กระปุกเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถขับรถบรรทุกได้นะคะ รถ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ผู้หญิงอย่าง เราก็สามารถขับรถบรรทุกได้นะคะ ง่ายมากๆเลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเทคนิคการขับรถบรรทุกมาฝากเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย